ครับเดี๋ยวตอนนี้ Stop Bike มาอยู่ที่สนามช้างเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดู การ service ของ ทีมยามาฮ่าสักนิดหนึ่งครับ นะครับ รถของตี วันนี้เป็นรถของเยาตีอนุภาพตามูลครับ อันนี้ก็เป็นรถของสแตมครับ นะครับก็ ตอนนี้เขากำลัง service กันอยู่ นะครับ สวัสดีครับ พอดีว่าเขาอยู่ในช่วงมาตรการของที่ไม่อยากจะให้ใครเข้าไปนะครับ พี่โอ56นี่รถใครนะ
ฮะ
56นี่รถใครนะ
โฟร์
โฟร์
รัชพงศ์ โฟร์รัชภาควิไลโรจน์อ่ะ
โฟร์ รถเป็นรถของโฟร์ครับนู้นเป็นรถของพี่ซุปนะครับ
ใช่ครับอันนี้รถโฟร์รัชภาควิไลโรจน์
ครับ ก็เดี๋ยว น่าจะได้เห็นลีลา เดี๋ยวพี่ ก็ ตอนนี้ ซุปอนุชาครับกำลัง เช็คอุปกรณ์ อยู่นะครับ ตอนนี้เราไม่อยากจะเข้าไปข้างในเพราะว่าเดี๋ยว ข้างในเขาจะเตรียมพร้อมในเรื่องของการเตรียมการแข่งขันมากกว่านะครับ รถน่าจะ สมบูรณ์แล้วแหละนะครับ แข่ง ในรุ่นของ ตัวนี้จะเป็นยามาฮ่า R6 ไปครับ แล้วก็แน่นอนที่ขาดไม่ได้เลยก็ในเรื่องของสาวๆเองก็ ที่จะ มาสร้างสีสันในสนามครับ นะครับ นี่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเพื่อนๆที่ติดตาม Stop Bike อยู่นะครับแล้วอยากให้ผมสัมภาษณ์พี่ตั้นเดี๋ยวผมจะหาเวลามาคุยกับพี่ตั้นเขา มีแฟนๆมี FC ถามอยู่ให้ผมมาสัมภาษณ์พี่ตั้นนิดนึง
ได้
วันนี้เรามา ดูเป็นโค้ชทีมหรือว่ายังไงครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ หลักๆเป็นโค้ชให้กับนักแข่งครับแล้วก็วางแผน
ครับ
ในการขี่
ครับ เป็นไงบ้างครับใน สนามนี้ของทีมเราอะ
ครับก็สำหรับสนามนี้นักแข่งก็ค่อนข้างพร้อมนะแล้วก็
ครับ
ทางทีมเองก็ทำงานได้ดีขึ้นกว่าสนามที่แล้ว
นะ
ก็ฝากติดตามชมแล้วกันเนาะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูใช่เดี๋ยวไปดูผลการแข่งขันอีกทีนึงเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวผมไปหา
ไม่รู้ผลจะออกมายังไงนะ ใช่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  ได้
นะครับผมนะครับเพื่อนๆ FC ต่อไปเดี๋ยวได้ชมแน่ครับว่า เส้นทางของพี่ตั้นนั้นเขาเป็นมายังไงครับตอนนี้ในพิทอะรถพร้อมแล้วแหละนะครับ ก็อนุชากับ ซุปอนุชาเนี่ยจะแข่งในรุ่นของ Super Sport 600 cc นะครับรวมถึงรัตพงศ์วิไลโรจน์ด้วยนะครับที่จะแข่งในรุ่นเดียวกันนะครับก็เป็นหมายรถหมายเลข56นะครับส่วนสแตมเนี่ยเขา ก็แข่งในรุ่น Superbike 1000 cc ครับ ก็จะเป็นสแตมกับอนุภาพซามูลนะครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นนักแข่งเลยนะครับน่าจะ เก็บตัวอยู่ข้างหลังอยู่เดี๋ยวคงต้องไปติดตามกันครับว่า ทีมนี้จะสามารถขึ้นโพเดียม ในรุ่นไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับ นักแข่งเขาจะทำอะไรกัน อ๋อเขาซ้อมออกตัวครับ เขาซ้อมออกตัวครับ ใครจะรู้ว่าโค้ชพาซ้อมออกตัวแบบนี้นี่เองนะครับ
ตะกี้เดชา jump start ครับ
ครับโอเคพี่วุฒิบอกว่าเดชา jump start ครับ นี่ครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆขำๆครับ ขำๆหน้าพิษครับ
มันเป็นรูปแบบการฝึกซ้อมแบบหนึ่งฮะ
ครับผมอันนี้พี่โอ๊ตผมนี่เพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่ คลุกคลีกันมานานครับนะครับตอนนี้ก็มาดูแลใน
อ๋อไม่ได้ดูแลครับมาช่วย
ทีม มาช่วยอ๋อ
ดูในเรื่องของ PR ครับ
ครับผมนะครับ คันนี้ครับเป็นรถของทีมน้าต่อยวีระนาคเจริญศรีซึ่งเป็นพ่อของซุปอนุชานาคเจริญศรีนั่นเองครับ
ส่วนท่านนี้นะครับก็จะเป็นนิพนธ์แสงสว่างเป็นพ่อของนิติพงษ์แสงสว่างครับ
ครับเจ้าไอซ์ครับหมายเลข33นะครับจะขี่คันนี้ ตัวนี้เป็น R6 เหมือนกันอ๋อนะครับเป็น R6 ครับเจ้าไอซ์ขี่ R6 แล้ว นักแข่งน่าจะอยู่ข้างหลังน่าจะช่วงเก็บตัวแล้วครับ นะครับ โอ้โหขอบคุณครับ นี่ครับ พี่ ลิเกพาให้ เพื่อนๆได้มาเห็นหน้าเจ้าไออีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆที่ดูคลิปของ พี่ลิเกไปแล้วคนนี้แหละครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่ลิเกอีกคนหนึ่งเดี๋ยวไปดูลีลาการแข่งขันในของเขาในสนามครับเขาจะเงียบๆหน่อยละช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเยอะแล้วครับ ช่วงนี้นักแข่งใกล้แข่งแล้วเขาจะทำสมาธิกันสักนิดนึงครับก็จะไม่ค่อยได้ออกมาให้เราได้เห็นหน้าค่าตากันสักเท่าไหร่แล้วครับ นะครับก็เราก็จะไม่รบกวนเขาดีกว่าเอาไว้มีจังหวะหรือมีเวลาเดี๋ยวเราค่อยไป คุยกับเขาเต็มๆครับว่า เขามี ความรู้สึกหรือมีการวางแผนในการขับขี่ยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็น รถที่เขามีการ setting ขึ้นมาครับ รถนักแข่งแต่ละคันจะมีการ setting ขึ้นมาในแบบของตัวเองนะครับ นักแข่งขี่สไตล์แบบไหน ช่างก็จะมีการเซตรถ ให้เป็นไปตามที่นักแข่งต้องการนั่นเองครับเพราะว่านักแข่งต้องขี่ในสไตล์เพื่อให้สามารถทำความเร็วได้มากที่สุดนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็น pit ยามาฮ่าอีก pit หนึ่งครับ ของน้าต่อยวีระนาคเจริญศรีนั่นเองครับ น้าต่อยก็ไปดูรถแข่งอยู่ครับก็จะไปลุ้นอยู่ข้างสนามซึ่งเขาก็จะมีจอ ให้ดูด้วยนะครับในแต่ละทีม นะครับก็เป็นอีกทีมหนึ่งครับที่น่าจับตาคนนี้ไม่ใช่ใครเลยเฮียเล็กไฮสปีดนี่เองนี่นะครับเฮียเล็กไฮสปีดเพื่อนๆสายทำสี่วาล์วน่าจะรู้จักกันดีเพราะว่าซื้อของแกกันไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ สายสี่วาล์วทั้งหลายนี่ ขายดิบขายดีขายไปเทน้ำเทท่าเลยนะครับไม่เป็นไรครับเฮียเล็กเดี๋ยวผมเดินดูรถนิดนึงครับ คันนี้19นะครับ19นี่ ใครขี่นะคันนี้ นะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลเขานิดนึงว่าตอนนี้ ใครขี่อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Yamaha R6 นะครับอีกตัวหนึ่งก็ หมายเลข90ตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าฟองธนาทัศน์ใจมั่นนะครับที่จะเป็นคนขี่คันนี้ เมื่อเช้าผมเจอเจ้าฟองที่ บนเขากระโดงนะครับก็ขึ้นไปไหว้ขอพรเล็กน้อยคันนี้ก็เป็นรถประจำตัวของเขาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เขา มีการ setting ยังไงบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ได้เห็นอะไรมากไปกว่าอุปกรณ์ภายนอกแล้วล่ะเพราะว่า เขาได้ทำการประกอบ แล้วก็ หุ้ม ปิดเฟรมเอาไว้ปิด fairing เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแต่จริงๆแล้วในรุ่นนี้ก็จะทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เน้น ความเป็นเครื่องยนต์เดิมๆแต่ที่ทำได้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของกล่องเรื่องของการเซ็ตช่วงล่างเนี่ย ที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นถือว่าเป็นหัวใจของการแข่งขันรถรอบเลยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้คันนี้ใครขี่นะ
น้องอีกคนหนึ่งครับ
เหรอครับอ๋อแต่นี้เป็นของเจ้าฟองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นี่ครับน้องเมย์ แข่ง high speed ครับสี่วาล์วนี่ขายดีมากเลยนะ
โอเคดีขอบคุณครับ
<laughs> ไปที่ไหนไปร้านไหนก็สี่วาล์ว high speed นี่เยอะมาก
มีนะครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นรถของเจ้าฟองคณาทัศน์ใจมั่นน่าจะ qualify เขาเป็นไงบ้างครับ
qualify วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อยู่ที่6เนาะแต่ว่าก็ถือว่าเราตามหลังแค่ทีมโรงงานเนาะเพราะว่าโรงงาน Honda ส่ง3 Yamaha ส่ง2เราที่6ก็โอเค
ก็โอเคแล้ว
ครับแต่ว่าคะแนนเราก็ ที่1เนาะสนามที่แล้ว เรานำเขาอยู่เราเขาที่1เลย
ครับผม
เราชนะทีมโรงงานได้สนามนี้ก็หวังว่า
ครับ
ติด1ใน 3ก็
น่าจะ มีติดอะนะ
1ใน3ก็เก่งแล้วอ่ะพูดตรงๆครับ
ครับ นะครับอย่างน้อยก็ได้เห็นความคืบหน้าสักเล็กน้อยก่อนที่เขาจะแข่งนะครับแต่ส่วนผลงานเนี่ยก็เดี๋ยวคงต้องติดตาม
ยังไงต้องวัดกันในสนาม
ไปว่าในสนามอีกทีหนึ่งครับ นะครับก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ พาเพื่อนๆมาเข้ามาดูกันในพิทนะครับ นี่แหละครับคือสีสันของ สนามช้าง สาวๆมาเต็มเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งก่อนสวัสดีครับพี่ เดี๋ยวไปดูทีมแข่งของ คาวาซากิอีกนิดนึงครับ นี่ครับ เจอกันที่กรุงเทพก็เจอกันอยู่ โอ้โหโหไม่อยากถ่ายเลยคนนู้น หมดกันสวัสดีครับ นี่ครับ แต่ก่อนที่จะไปดูในพิทเขามาดูสาวๆเขาเดินกันไปก่อนดีกว่าครับเพลินๆนะครับ นี่ก็จะเป็นสาวๆที่บรรยากาศสีสันของสนามช้างครับขอบคุณครับ นี่นะครับใครที่เห็นตัวนินจา400คนนี้ครับซื้อของเขาได้นะครับทักมาหาผมก็ทักไปหาเขาต่อครับผม <laughs> นะครับตัวทำ400เอาไว้วันนี้ก็มาสนามนี้ก็มาแข่งเหมือนกัน
ก็สนามนี้เราไม่ได้แข่ง
แล้วครับ
ครับเพราะว่าพอดีเราเกิดปัญหานิดหน่อยตรงการซ้อมครับแล้วก็ไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ครับ
โอ้โหเสียดายอ่ะโอ้โหไว้
สนามหน้าครับสนามหน้า
สนามหน้านะวันนี้เป็นรถของสทโน้ต
ใช่ครับใช่
<laughs> เรียกชื่อเต็มยศนิดนึงครับสทโน้ตโอ้ นะครับ ตัวพันครับเป็น ZX10RR ใช่ไหม ZX10RR นะครับ นานๆจะได้มาเดินในสนามสักทีครับ ผมก็เลยจัดให้เลยสำหรับเพื่อนๆชาว Stop Bike นะครับดู qualify มาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ครับแล้วก็ในสนามแรกอ่ะก็ได้แชมป์ไปแล้วนะครับ มาดูเดี๋ยวมาดูสนามสองว่าเขาผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูครับดูอะไรแต่งของเขา ความพิเศษของรถแข่ง ใน รุ่น 1000 ซีซีครับ นะครับอันนี้แหละเป็นบรรยากาศที่ Stop Bike มาถึงสนามแล้วก็มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับน่าจะได้เห็นความมันในรายการของ BRC นะครับสนาม2มาดูอีกพิษหนึ่งครับ นี่เลยอาจารย์แมนสวัสดีครับอย่างเป็นทางการนะสวัสดีครับนี่พ่อของพี่ซุปครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่ร้านแต่เดี๋ยวตอนเนี้ยคนนู้นอีกคนนึงครับพี่ลิเก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันบ่อยเจอกันบ่อย
เจอกันไปเดี๋ยววันได้ข่าวว่าจะ
ห้าวันที่5
ไปด้วย
ครับผม
เดี๋ยวไปด้วยไปขี่ด้วย
อย่าลืมนัดเรานะนัดของเรานะ
ไม่นัดครับไม่ลืมครับไม่ลืมแน่นอนเมื่อว่างเดี๋ยวผมจะไปขี่รถกับพี่แมนแล้วก็อาจจะไปขอ
ได้เรื่องได้เล่น
คุยกับพี่แมนนิดนึงว่าเส้นทางพี่แมนเป็นไงการทำทีมเป็นไงรถแข่งในปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับ ได้เลยครับ ยินดีครับผม
เดี๋ยวเพื่อนๆ Stop Bike ได้ชมแน่นอนครับผม
ได้ครับ
ตอนนี้ในรถของ Honda เขาก็พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมครับรอเวลาอย่างเดียว
นี่นะครับ1 2 3ก็เป็นของเจ้าแชมป์นะครับตอนนี้นักแข่งเขาเริ่มจะพร้อมแล้วครับเตรียมลงแข่งอย่างเดียวนะครับ45นี่เป็นรถของพี่ดีมนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ รถของกระดานะครับ เพื่อนๆครับอยากเห็นหน้าพี่ต่าย พี่ต่ายสวัสดีครับ พี่ต่ายคนนี้นะครับก็ เป็น ช่างอีกคนหนึ่งที่ เพื่อนๆน่าจะรู้จักนะครับเพราะว่าแกอยู่กับ น้าแดงบางทรายมาแล้วตอนนี้ได้มาเป็นช่างในของทีม Honda แล้วนะครับ นู้นครับนักแข่งอยู่นู้นแชมป์ พาสวิตนะครับ อยู่ตรงนู้น ยกมือนิดนึงยกมือนิดนึงสวัสดีครับ <laughs> โอเคครับ ตรงนี้เป็นความพร้อมแล้วอันนี้เดี๋ยวเขาจะแข่งในอีกรุ่นหนึ่งที่รถเขากำลังจะออกนะครับ ก็ผมก็จะเก็บ บรรยากาศหน้าพิษให้ชมอันนี้คนเป็นอีกคนหนึ่งครับโอ้โหพี่บอลเราเป็นช่างอยู่ในทีมของไทยฮอนด้าครับ
ใช่ครับ
นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ นักแข่งเขากำลังออกครับ ดูกันเล็กน้อยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกคนนึง นี่นักแข่งฮอนด้าอีกคนนึงครับหมายเลข123ครับ
ครับสวัสดีครับ
แชมป์ภาคทวิตลิก
เด็กภาคตะวันออกด้วยกัน
นี่นะครับ
ครับผม
ไม่ค่อยจะได้เห็นเขาสักเท่าไหร่นี่วันนี้ Stop Bike พาเพื่อนๆมา เห็นมันแบบใกล้ๆเลย นี่ส่วนคนนี้พี่เจ
เขา ได้อยู่กับงานกับพ่อครอบครัวเขามากกว่า
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้ออกไม่แบบไม่ไปไม่ค่อยไปออกสังคมเท่าไหร่
นะเก็บตัวเก็บตัว
อาจจะมาช่วยพ่อทำงาน ว่าเขามีงานเกี่ยวกับเรื่องรถใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ครับ
ทำดินทำอะไรเงี้ย
นะครับผมเดี๋ยว
เป็นลูกที่ดี
นี่
ใครก็ผู้หญิงไหนสนใจก็เชิญได้นะ <laughs> รวยหล่อนิสัยดี
เอา ครับผม ดูแต่ด้านหน้าของพิษไปแล้วครับมาดูด้านหลังของพิษนะครับว่าแต่ละพิษเขาเป็นยังไงบ้างก็จะเห็นว่า ผมซูมให้ดูกันครับ ก็จะมีการปิดพิษเอาไว้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรื่องของการทำรถเรื่องของรายละเอียดในรถแข่งแต่ละทีมนั้นเขาก็จะมี การเก็บเป็นความลับนิดนึงครับ ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ด้านหลังเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นอะไรมากนอกจากจะเอารถเข้ามา service นะครับส่วนด้านในเนี่ยเขาก็จะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็จะมีโต๊ะทำงาน จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปรบกวนเขามากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เอาพอมาให้เห็นเป็นบรรยากาศนะครับตู้แบบเนี้ย จะใช้ขนรถและของ และอุปกรณ์ครับโดยที่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นทีมใหญ่ ก็จะมา ครับก็จะมาด้วยรถ ตู้แบบนี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นทีมใหญ่นะครับ ก็เอามาให้เห็น บรรยากาศด้านหลังกันครับอย่างเช่นรถคาวาซากิเองก็จะมี รถ ที่จะใช้ขนอุปกรณ์เอามาให้ มากันแบบนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ละนะครับ เป็นอะไหล่เนี่ยครับก็จะมาแบบนี้นะครับ นะฮะก็จะเป็นด้านหลังพิษ ดูด้านหน้าแล้วก็มาดูด้านหลังด้วย อ้าวยังไงครับดีครับ ยังไงครับโอ้โหกำลังอร่อยเลย
ล้มครับ
ล้มครับเห็นแล้วดูอยู่สวัสดีครับพี่วิสวัสดี ล้มแล้วโอ้โห สวัสดีครับ พี่น้องเลยครับของคนนี้นะครับนี่ ล้ม
นี่แฟริ่งครับ
นี่
นี่แฟริ่งอยู่ในถังขยะ
โอ้โหมันเกิดอะไรตอนนั้นน่ะ
เป็นจังหวะช่วงชิงตำแหน่งกันนะ
จริงๆสองคนนี้เขาก็เพื่อนกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวอาจจะได้มีการขอโทษขอโพยกันทีหลังกันไปนะครับ
แต่ว่าขอโทษกันแล้วผมไม่ได้ติดใจอะไรเพราะ
ไม่ได้ติดใจ
มันเป็นเกมอยู่แล้วไอ้เรื่องนั้นนะ
อันเนี้ย บอกเลยว่าคือสปิริตของนักแข่งครับเพราะว่า ตงผ่านเกม
เอเชียก็ผ่านมากับ
มาเยอะแล้ว มาผ่านใช่ผ่านเกมใหญ่ๆมาค่อนข้างเยอะพอมาเจอเกมแบบเนี้ย
เขาเหมือนกัน
คือความเข้าใจนักแข่งเขามีให้กันนะครับแล้วก็มันก็เลยเป็นอ่ะโอเคไม่เป็นไร
แต่ว่าเลสนี้ เสียไป6 หลัก
<laughs> โอ้โห
อยากบอกแค่นี้
ครับ นี่ครับของอยู่ในนี้เรียบร้อยครับ ก็มาเติมด้วยลูกชิ้น
ชิ้นยืนกิน
ลูกชิ้นยืนกิน <laughs> ใช่เลย ลูกชิ้นยืนกินครับ ส่วนคุณพ่อก็ไปยืนลุ้นอยู่ตรงนู้นแล้วครับนะครับ ก็เป็นบรรยากาศหลังพิทที่ผม มาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ก็เดี๋ยวคงจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับนี่คือเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสเข้ามาที่ สนามช้าง นะครับในรายการ BRC สนาม2นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดได้มาเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะค่อยมาตามเก็บคอนเทนต์แล้วก็มาคุยกับนักแข่งมาคุยกับ ช่างเครื่องบ้างนะครับช่างในตำนานบ้างที่เขายังทำทีมแข่งอยู่ก็เดี๋ยวผมค่อยเก็บรายละเอียดมาคุยกับเพื่อนๆอีกทีครับ